มาดูความน่ารักของครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อืม
แม่ชมกับน้องแอบิเกลค่ะ และบ้านสุดหรูนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเห็น พัฒนาการของบ้านหลังใหม่ของแม่ชมที่
มาพร้อมลูก
สวยขึ้นเรื่อยๆอลังการขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
เออ
เราก็ได้เห็นบ้านของคุณแม่ซุปตาอย่างคุณชมพู่อารยากันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าสวยอลังการมากน่าอยู่สุดๆ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนต่อขยายจากบ้านของคุณยายหนิงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เรียกว่า บ้านเนี่ยบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ลูกสาวก็คือน้องแอบิเกลน่าจะทันได้วิ่งเล่นกับพี่สายพี่พายุแน่ๆนะคะ
อืม
ก็คงจะสนุกสนานกันเต็มที่ไปเลยสำหรับ3พี่น้อง อาจจะทำให้สีสันของบ้านนั้นเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ นอกจากจะได้เห็นบ้าน เห็นต้นไม้ เห็นบันไดวนทรงยุโรปสวยๆกันไปแล้ว ล่าสุดแม่ชมพามาดูมุมนี้ค่ะ เป็นมุมที่เราก็ค่อนข้างจะคุ้นตาเพราะบ้านของคุณยายหนิงนั้นมีสารพัดผัก
ค่ะ พืชผัก พืชผักสวนครัว
คือ ผักสวนครัวเนี่ยเต็มทุกชนิดจริงๆคือเด็ดนู้นเด็ดนี้มาปรุงอาหารได้เลยนะคะ
บ้านแนวอังกฤษนะ <laughs> บ้านแนวอังกฤษแต่ว่าผักสวนครัวไทยเต็มเลย
ใช่ค่ะ และนั่นก็คือต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยออกลูกดกเต็มต้นเลยทีเดียวนะคะ
อืม
และที่สำคัญมีไม้ใหญ่อย่างต้นขนุนด้วย
อ๋อตามความเชื่อไงหลังบ้านต้องมีขนุนค่ะ
นี่ เต็ม หนุนนำแล้วต้องปลูกเอาไว้ด้านหลังบ้านอะไรแบบนี้นะคะแต่ผักสวนครัวก่อนหน้านี้เราคงคุ้นชินกับภาพที่แม่ชมไปบ้านของคุณยายหนิง
ค่ะ
แล้วก็ตำส้มตำกินเนอะ
อืม ปูเสื่อ
เดิน เดินเด็ดมะละกอ เด็ดพริก
เออ อ่า
เด็ดมะเขือเทศ
มีทุกอย่างครบอ่ะ
ไม่ต้องไปหาซื้อได้ที่ไหนเลย
สวนอังกฤษแต่ว่าเป็นแนวแบบผักสวนครัวแทน
ใช่
แล้วก็ยุก็จะเดินเล่นแถวนั้นด้วยนะคะ
แล้วก็สักพักก็มานั่งเสื่อแล้วก็จกส้มตำกินน่ารักปั้นข้าวเหนียวเอ็นดูมาก
ใช่ปิ้งนู่นปิ้งนี่กันที่เขามีลานตอนงั้นแสดงว่าตรงนี้ตรงลานนั่นก็น่าจะทำอะไรอยู่แล้วตรงนี้ก็เนี่ยเพิ่มเป็นหลังคาขึ้นมาละนะคะจากตอนแรกที่อาจจะเป็นแบบโล่งๆหน่อย
เดี๋ยวพอทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวแม่ชมก็จะมีคลิปน่ารักน่ารักมีกิจกรรมของ3พี่น้องมาให้พวกเราได้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่ๆค่ะ
อืม ค่ะ